เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศนะคะ เมื่อดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มุ่งมั่นยกระดับภาคการเกษตรไทยให้ทันสมัยสู่สากล และพร้อมช่วยเหลือดูแลพี่น้องเกษตรกรไทยทุกคนนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียด อย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ มาดูว่าดร.เฉลิมชัยมุ่งมั่นยกระดับภาคการเกษตรไทยในด้านไหนบ้างนะคะ เริ่มกันที่จับมือร่วมงานภาคเอกชนคนรุ่นใหม่ ดีแท็กเพจอีจัน รองศาสตราจารย์ดร.ดนุวัฒน์สาคริก และคุณอ้ำอธิชาติร่วมใจทำโครงการส่งเสริมดูแลภาคการเกษตรไทย ไปต่อที่สนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืช เน้นย้ำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลเรื่องเมล็ดพันธุ์พืช ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยธรรมชาติ ไปต่อที่ส่งเสริมศักยภาพกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร สู่การเป็นผู้ประกอบการด้านการเกษตร พัฒนากลุ่มเป็น smart group จับมือกระชับความสัมพันธ์ต่างชาติอาทิสเปน จีน ซาอุ ร่วมเสริมสร้างความร่วมมือด้านการเกษตรนะคะ สนับสนุนพันธุ์สัตว์น้ำ เน้นย้ำกรมประมงช่วยเหลือดูแล ดูแลช่วยเหลือเรื่องพันธุ์สัตว์น้ำเพิ่มรายได้ประชาชนชาวประมง ครอบคลุมทั่วไทย บุกตลาดสินค้าออนไลน์ เพิ่มมูลค่าส่งออกและเพิ่มกำลังซื้อขาย ตลาดออนไลน์ออฟไลน์นะคะ ไปต่อที่เยียวยาเกษตรกรที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กว่า เจ็ดจุดห้า ล้านครัวเรือน เยียวยาค่าชาวประมงจ่ายชดเชยค่าทำลายเรือประมง ให้เจ้าของเรือประมงนอกระบบระยะที่สอง ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ ห้า เอฟ ซึ่งก็ประกอบด้วยฟิล์ม ฟู้ด แฟชั่น ไฟติ้ง เฟสติวัลนะคะ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน และท้ายสุดประกันราคาพืชผลทางการเกษตร ลำไย ข้าว ยางพารา เพื่อช่วยเหลือดูแลพี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศ อัปเดตข่าวดีจากดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ยกระดับภาคการเกษตรไทย เกษตรไทย ก้าวไกลสู่สากล ช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนด้วยใจนะคะ อัปเดต สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า